เรียนท่านประธานที่เคารพนะครับผมบุญส่งไก่เกตสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับผมได้ศึกษารายงานประจำปี นะครับ EEC นะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ที่จำได้นะครับและครั้งที่แล้ว ผมได้ อภิปรายเรื่องของรายงาน ฉบับแรกปีที่แล้วด้วยจำความตัวนี้ได้นะครับ ปีนี้ก็เป็นปี2ที่ผมได้อ่านรายงานประจำปี 2563 นะครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการ นโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ก็รู้สึกว่า อ่านแล้วก็ ยังเสียดายนิดนึงว่า ในแผนดำเนินการนั้นมีช่วง 60 ถึง 65 แต่ในแต่ละปีนะครับ ค่อนข้างจะดูได้ยากพอสมควรนะครับ เนื่องจากพอไม่มีแผนรายปีเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะรู้เป้าประสงค์ตัวดัชนีหรือผลสัมฤทธิ์ได้นะครับ ในรายงานก็เพียงแต่บอกว่าได้มีโครงการนี้โครงการนั้นนะครับ6โครงการ มีการดำเนินการ แค่ไหนอย่างไร จะมุ่งเน้นในเรื่องของการชี้เรื่องของงบประมาณที่ได้งบประมาณโครงการมากกว่านะครับ ครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการคาดการณ์ค่อนข้างยากเนื่องจากโดยเฉพาะภาวะโควิด เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าคงกระทบต่อ การพัฒนา ในเขต EEC แน่นอน ท่านประธานครับผมมีประเด็นสงสัยหรือประเด็นข้อที่จะฝากทางท่าน เลขา EEC ตรงที่ว่าในปี 64 เนี่ย เรามีการประกาศแผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง ซึ่งโดยในแผนได้กำหนดในการปฏิรูปเฉพาะประเด็นที่เป็น มีความสำคัญและก็มีนัยยะต่อการเปลี่ยนแปลงและเกิดประโยชน์ต่อประชาชนหรือเรียกว่าบิ๊กล็อกนะครับ โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ในแผนการปฏิรูปได้กำหนดให้ มีการยกเลิกเขตควบคุมมลพิษจังหวัดระยอง หรือภาษาชาวบ้านทั่วๆไปก็เขตควบคุมมลพิษมาบตาพุดนะครับความจริงพื้นที่มันครอบคลุมมากกว่า บริเวณนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ ซึ่งในแผนปฏิรูป ได้กำหนดว่า ภายในปี 65 เนี่ยจะต้องมีการยกเลิกเขตควบคุมมลพิษของจังหวัดระยอง โดยการดำเนินการให้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 64 ถึงปี 65 ท่านประธานครับก็อยากทราบว่า การปฏิรูปหรือการยกเลิกเขตควบคุมมลพิษจังหวัดระยองนั้นจะมีผลกระทบต่อ การพัฒนา เขต EEC หรือไม่ เพราะว่าในจังหวัดระยองถือว่าเป็นจังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็มีอุตสาหกรรม หนักที่สำคัญของประเทศนะครับ บริเวณนั้น ที่ผ่านมาในปี 52 ได้มีการประกาศเป็นเขตควบคุมมลพิษ เนื่องจากว่า ส่วนหนึ่งคือประชาชนได้ ฟ้องศาลปกครองนะครับ ให้ประกาศเป็นเขตควบคุมมลพิษ เนื่องจากมีการพัฒนาอุตสาหกรรมแล้วประชาชนได้รับผลกระทบ ทางด้านสุขภาพอนามัย นะครับ ซึ่ง ศาลก็ได้มีคำวินิจฉัยมาปี 62 นะครับ ขณะเดียวกันก็รัฐบาลสมัยนั้นก็ได้ประกาศ เขตควบคุมมลพิษล่วงหน้ามาก่อนนะครับ แต่ศาลเพิ่งเอามาอ่านคำวินิจฉัยปี 62 ว่าสมควรจะประกาศเขตควบคุมมลพิษ เมื่อมันเป็นเขตควบคุมมลพิษตาม ประกาศของ รัฐบาลขณะเดียวกันก็ศาลก็ มีคำวินิจฉัยออกมาด้วยเนี่ย การที่เราจะยกเลิกเขตควบคุมมลพิษ มันก็คงจะต้องมีมาตรการมีสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นมีการแก้ไขปรับปรุงนะครับ เมื่อเกิดการยกเลิกเขตควบคุมมลพิษแล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การพัฒนาเขต EEC เนี่ยมีปัญหา มากน้อยแค่ไหนอย่างไร อยากเรียนถามทาง ท่านประธานผ่านไปทางท่านเลขาว่า การยกเลิกเขตควบคุมมลพิษนั้นจะมีผลกระทบต่อการพัฒนา EEC มากน้อยเพียงใด ท่านมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เพราะว่า ทางวุฒิสภาเขามีหน้าที่ติดตาม เรื่องนี้ แล้วก็โครงการก็กำหนดปี 65 ให้แล้วเสร็จ ซึ่งตอนนี้ก็เข้าปี 65 แล้ว หรือเวลาไม่ถึงปีแล้วนะครับ อันนี้ก็อยากเรียนถามท่าน เพราะว่าในส่วนของ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย มีโครงการขนาดใหญ่ของท่าน อยู่2โครงการ แต่ผมพยายามอ่านในรายงานประจำปี 63 เนี่ย ไม่เจอ1โครงการนะโครงการที่1คือการพัฒนาท่าเรือ นะครับแหลมฉบังเฟสที่3นะครับ ซึ่งมีงบมาลงทุนแล้ว แต่โครงการผมไม่แน่ใจ ผมก็สับสนพยายามศึกษาดู ใกล้ๆกับเขตควบคุมมลพิษ หรืออยู่ในเขตควบคุมมลพิษ จังหวัดระยองนี่ซ้ำไปคือ คล้ายๆเป็นอุตสาหกรรมทางการแพทย์ นะครับ ที่อยู่ในตำบลใกล้เคียงตรงนั้นนะผมอนุญาตพยายามหาชื่อหาไม่เจอแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าโครงการนี้ยังอยู่หรือเปล่าหรือหายไป ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย การยกเลิกเขตควบคุมมลพิษเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการพัฒนา2โปรเจกต์ใหญ่ของท่าน ที่ท่านกำหนดไว้ในแผนการพัฒนา EEC ก็อยากจะถามเรื่องนี้ว่า ท่านมีความเห็นอย่างไรการยกเลิกเขตมลพิษและท่านมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่าการยกเลิกนั้น แน่นอนต้องมีการลงทุน การลงทุนก็คงค่อนข้างจะมากพอสมควร เช่นต้องมีการพัฒนา ระบบบำบัดน้ำเสีย ลงทุนเป็นพันล้านนะครับ ในเขตของ องค์กรปกครองท้องถิ่นต่างๆในเขตควบคุมมลพิษนะครับ ครับก็ผมมีประเด็นที่อยากจะเรียนถามทางท่านเลขา EEC ในประเด็นนี้นะครับ และอีกประเด็นหนึ่ง คือเรื่องของเมื่อวานนะครับผมก็ได้อภิปรายถึงเรื่อง เขาดิน นะครับ โมเดลที่เกี่ยวข้องกับการร้องเรียน ของประชาชน ในเรื่องของ การพัฒนาอุตสาหกรรมใน EEC จังหวัดฉะเชิงเทรา ผลก็ ทางสมาชิกวุฒิสภาก็ได้ดำเนินการศึกษาเรื่องนี้นำมาเสนอเมื่อวานนั้น ผมก็มีความเห็นว่า สิ่งต่างเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าในเขต EEC ประเด็นแรกก็คือ การยกเลิกเขตควบคุมมลพิษ ของมาบตาพุดหรือจังหวัดระยอง นะครับ ถ้าดำเนินการเนี่ย ปัญหาการมีส่วนร่วม ของผู้ที่มีส่วนได้เสีย คือประชาชนอยู่ในเขตพื้นที่นั้น จะมีการคัดค้านมีการต่อต้านทำให้โครงการไม่ราบรื่นหรือว่าติดขัดหรือเปล่า ทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็เนื่องจากว่า แผนพัฒนา EEC นั้นเราขาดการทำการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ นะครับเลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำหนดไว้แต่ละโครงการนั้นทั้งหมด6โครงการที่ท่านกำหนดหรือว่าพระราชบัญญัติหรือกฎหมายต่างๆกำหนดไว้ทั้งหมดประมาณ6กลุ่มใหญ่ๆนั้น โครงการเหล่านั้นเนี่ยแผนงานเหล่านั้นถ้าพัฒนาไปแล้วเนี่ยมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมหรือสิ่งแวดล้อมมากน้อยขนาดไหนบอกไม่ได้ ก็คือต้องรอว่า เมื่อมันอะไรเกิดขึ้นก็คงต้องตามแก้ไปอย่างนั้นผมก็เป็นห่วงว่าการยกเลิกเขตควบคุมมลพิษจังหวัดระยองนั้นก็จะเป็น จุด ประกายของความขัดแย้งเกิดขึ้นก็เนื่องจากว่า ตอน ทำแผน EEC นั้นมิได้มีการศึกษาประเมิน สิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ ถ้าประเมินไปคู่การวางแผนเราจะรู้ได้เลยว่า สิ่งที่เราจะพัฒนาขึ้นทั้ง6โปรเจกต์หรือโครงการขนาดใหญ่นั้น มีผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม แค่ไหนอย่างไรครับก็ขอฝากทางท่านเลขา EEC นะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ